สวัสดีครับ อาจารย์ครับ ยินดีต้อนรับอาจารย์เข้าสู่ การปฏิบัติการ การพัฒนากิจกรรม ค่ายวิทยาศาสตร์ STEM plus R ด้วย judobot นะครับ โดยอาจารย์ภัทรพงษ์สงวนจีน อาจารย์มยุรัตน์ตั้งวิชัย และอาจารย์สกุณาห้วยขันทองครับ จากโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมครับ การพัฒนากิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ STEM plus R ด้วย judobot นะครับ ของเราเนี่ยมีการ rewrite ข้อมูลขึ้นมาใหม่ ในส่วนของที่เราเรียกว่า STEM plus R นะครับ STEM เนี่ยครับเรามาแตกข้อมูลออกมาอีก แล้วเราก็บวกเพิ่มคำว่า R นะครับ โดยเรามีกิจกรรมก็คือเราใช้ judobot เนี่ยแหละครับ อาจารย์ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจในส่วนของคำว่า STEM plus R ก่อนครับ อาจารย์ครับ เราต้องมาพูดถึงว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นอย่างไรก่อนในการทำโครงงานนะครับ จากแผนภาพของจอห์นสเปนเซอร์นะครับ ซึ่งทางคณะวิจัยนะครับ หรือคณะจัดกิจกรรม ปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ข้อมูลจาก อของจอห์นสเปนเซอร์นะครับ ซึ่งพูดถึงการคิดนะครับ เราจะรู้ว่านักเรียนได้อะไรจากการเรียนรู้แบบร่วมมือนะครับ นั่นก็คือเราพบว่ามีการคิดแบบวิจารณญาณนะครับ การสร้างความเป็นผู้นำ การคิดที่เป็นระบบ มีการสื่อสารนะครับ ความสามารถในการเชื่อมโยงความรู้นะครับ มีการสร้างความเป็นผู้นำด้วย มีความเป็นเหตุเป็นผล มีความเข้าใจ ในความรู้สึกของผู้อื่นนะครับ อันนี้เราเรียก empathy นะครับ แล้วก็มีการใฝ่รู้ใฝ่เรียน การจัดการโครงงานตลอดจนการเรียนรู้แบบสืบเสาะครับ ขออนุญาตไปเร็วนะครับ อาจารย์ อาจารย์ครับ การเรียนรู้แบบสืบเสาะเป็นไงครับ การเรียนรู้แบบสืบเสาะนั้นมี สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ structure inquiry คำว่า structural inquiry inquiry นะครับ อาจารย์ลองนึกถึงว่าการเรียนรู้แบบสืบเสาะที่มีโครงสร้าง อันนี้ก็คือในเรายกตัวอย่างจากการที่ เด็ก เรียนว่ายน้ำนะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็หัดตีขาใช่ไหมครับ นี่เกิดจากการหัดตีขาก่อน พอตีขาปุ๊บก็คือเหมือนกับการเรียนรู้ทักษะ ทางวิทยาศาสตร์นะครับ หลาย ๆ ขั้น เช่น ทักษะการสังเกตการเก็บข้อมูล การวัดและการประเมินการวัดนะครับ การหาความสัมพันธ์ระหว่างกับ space กับ space space กับเวลานะครับ อันนี้ก็เด็กๆก็เคยเรียนกันมาแล้วนะครับ พอมาถึง control inquiry นะครับ ก็คือครูจะจับทักษะสองอันนะครับ มารวมกันนะครับ แล้วก็เป็นการควบคุมการทำการทดลองนะครับ ควบคุมการทำการทดลองให้เกิดการสืบเสาะ โดยมีการค้นหาคำตอบนะครับ ซึ่งครูจะกำหนดแหล่งข้อมูลให้นักเรียนไปค้นหาคำตอบในแหล่งข้อมูลนั้นนะครับ ไม่แต่ครั้งแรกเนี่ย มีขั้นตอนขั้นตอนเดียวเลือกหัวข้อ แต่อันเนี้ยกำหนดแหล่งข้อมูลเหมือนกับว่าเป็นคลังความรู้ พอหลังจากนั้นนะครับ ก็จะปล่อยเป็น Guide Inquiry นะครับ คือปล่อยให้ไปเลยนะครับ ทำยังไงก็ได้หาวิธีการ ยังไงก็ได้ให้ว่ายน้ำไปให้ถึงนะครับ เหมือนกับการเรียนรู้แบบ อ่าเหมือนกับการประเมินแบบ โอ เค อาร์ นะครับ โอ เค อาร์ ก็คือ Objective Key Result นะครับ ก็คือไม่สนใจในขั้นตอนของการดำเนินการ แต่สนใจว่าทำอย่างไรก็ได้ให้ไปถึงจุดมุ่งหมายก็คือ Result ของผลสำ สำลิดจากการที่เราตั้งวัตถุประสงค์ไว้ พอนักเรียนได้ขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับ ก็จะปล่อยให้เรียนอิสระในการสืบค้นเลยครับ อ่ะ อันนี้เป็นการทำโครงงานสืบค้นโดยแท้จริงครับ ทีนี้ใน STEM plus R ประกอบด้วยอะไรครับ S T E M และ plus R อย่างที่รูปที่ผมได้แนะนำไปตอนต้นนะครับ S ก็คือ Science นะครับ ในที่นี้เราพูดถึงในขั้นตอนของ เจ็ด อี ครับ เจ็ด อี เนี่ยจะมีทั้ง engage นะครับ ก็คือการการกระตุ้นนะครับ การสร้างความตระหนักกระตุ้น elicit ก็คือการทดลองความรู้เดิม explore นะครับ ก็คือเป็นการทดลอง แล้วก็ expand การนำเสนอ evaluate นะครับ และ extend นะครับ รวมกับใน evaluation อันนี้เป็นส่วนของการประเมิน สาเหตุที่เราใช้รูปหกเหลี่ยมนะครับ ก็เพราะว่าเป็นการสร้าง ภาพความชัดเจนในการเชื่อมโยงของ evaluation ให้มันเชื่อมโยงทุกๆอันของการจัดการเรียนการสอนแบบ โดยใช้วิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์ทั้งหมด อ่ะ ขยับไปนะครับ เทคโนโลยีครับ ในกลุ่มของคณะ ฝึกปฏิบัติการนะครับ ก็ได้ดู สาม แบบนะครับ ในส่วนของ teaching teamwork และ thinking teaching นะครับ ก็คือการจัดการเรียนการสอนที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบัน แต่ของมัธยมฐานบินกำแพงแสนรูปแบบที่ชัดเจนและแปลกไป ผมเข้าใจว่าในส่วนบางหลาย ๆ โรงเรียนนะครับ จะเป็นแบบ teamwork คำว่า teamwork ก็คือหมายความว่าในหนึ่งวิชานะครับ เราจะใช้ครูมากกว่าหนึ่งคนนะครับ ในในนี้เราใช้ในวิชาปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ทั้งหมดของโรงเรียนนะครับ เราจะมีวิชาปฏิบัติการสำหรับนักเรียนห้องเรียนวิทยาศาสตร์เข้มข้นขึ้นมานะครับ เราจะใช้ครูสองคนในการจัดการเรียนการสอน ครูคนหนึ่งเป็นทำหน้าที่เลคเชอร์อีกคนหนึ่งทำหน้าที่เป็น ที เอ นะครับ การสอนเป็นทีมเวิร์กจะสลับกันไป ไม่ใช่ครูคนนี้คนใดคนหนึ่ง เลคเชอร์ตลอด ทั้งคอร์สนะครับ แต่จะมีครูคนอื่นทำหน้าที่ ในการสลับกันเลคเชอร์นะครับ เราเลยสอนแบบทีมเวิร์กในวิชา S เราก็ใช้ทีมเวิร์กเหมือนกันนะครับ อันที่สามครับ thinking การคิดนะครับ การคิดเราเป็นการคิดแบบ ใช้ Design Thinking หรือการคิดเชิงออกแบบนะครับ ซึ่งการคิดเชิงออกแบบของเราก็ไปผนวกอยู่ใน ขั้นตอน E นะครับ ขั้นตอน E นะครับ เราใช้รูปแบบการสอนวิชา ไอ เอส ซึ่งเราเอากระบวนการ กระบวนการ ออกแบบเชิงวิศวกรรมมาใช้นะครับ เริ่มต้นจาก Define ครับ ระบุปัญหา Identify คือวินิจฉัยคือการทบทวนปัญหาของเรานะครับ ว่าปัญหาที่ออกมาเนี่ยมันใช่ไหม หลังจากนั้นจึงมา brainstorm นะครับ การ brainstorm ก็คือการระดมความคิด เราเชื่อว่าการที่นักเรียนนำเสนอไอเดียที่ดีไม่ได้มาจากไอเดียเดียว แต่ไอเดียที่จะมาจากไอเดียที่เยอะ นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องระบุ หรือระดมความคิดออกมาได้มากกว่าหนึ่งไอเดียนะครับ พอระบุความคิดออกมาได้มากกว่าหนึ่งไอเดีย ถึงจะดำเนินการในขั้นของ select นะครับ การเลือกไอเดีย เลือกไอเดียเพื่อนำมาสร้างเป็น prototype ครับ อาจารย์ครับ prototype คืออะไร prototype คือผลงานต้นแบบ ซึ่งได้ง่ายๆครับ ได้จากการวาดรูปหรือการออกแบบโดยการใช้กระดาษมาสร้างเป็นโมเดลง่ายๆนะครับ สาเหตุที่ต้องทำ prototype เพราะว่าจะได้มองเห็นภาพ มองเห็นภาพที่เป็นไปได้ แล้วดำเนินการทดสอบนะครับ prototype บางทีก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไป prototype บางทีก็สำเร็จนะครับ พอหลังจากการทดสอบเนี่ยถึงจะมีการรวบข้อมูล และก็มีการปรับปรุงข้อมูลนะครับ การรวบรวมข้อมูลหรือการทดสอบ prototype หรือ test เนี่ยเราพบว่าการ test แต่ละครั้งบางทีก็ไม่ประสบความสำเร็จ อาจารย์ลองคิดถึงอีลอน มัสก์นะครับ ในการปล่อยจรวดฟอลคอนนะครับ เพื่อไปปล่อยดาวเทียม Starlink ก่อนที่จะปล่อยแต่ละครั้งเนี่ยมีการทดสอบและก็พังไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับ จนได้ได้จรวดฟอลคอนซึ่งสามารถออกจากฐานยิงจรวดนะครับ ออกไปเพื่อปล่อยดาวเทียม Starlink แล้วก็จรวดอันเดิมนะครับ สามารถเคลื่อนที่ตกกลับมาจอดที่เดิมได้อ่ะซึ่งจรวดทั่วไปเนี่ยพอปล่อยขึ้นไปก็ทิ้งเลยนะครับ แต่จรวด Starlink เนี่ยคือไปแล้วกลับมาที่เดิมได้ กว่าจะได้นั้นมีการทดสอบ prototype หลายอันครับ และมีการรวบรวมข้อมูลแล้วถึงสู่การนำเสนอครับ เราไป S T E ต่อไป M ครับ Mathematics ครับ คณิตศาสตร์นะครับเป็นส่วนสำคัญของการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ โดย Mathematics หรือคณิตศาสตร์เนี่ยเราเรียนรู้จาก real world ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะครับ คณิตศาสตร์ที่นำมาใช้จริงใน judobot นะครับ การคณิตศาสตร์คือการให้แรงออกแรงการใส่น้ำเข้าไปเพื่อให้ judobot นั้นขยับนะครับ ระบบไฮดรอลิกการใช้น้ำเท่าไหร่กำหนดตัวปัญหานะครับ แล้วถึงมาดำเนินการใช้แก้ปัญหาในส่วนของทางคณิตศาสตร์นะครับ สุดท้ายครับ plus R ที่เรามาใช้นะครับคำ plus R เนี่ยก็คือมาจากคำว่า recognize ครับ อันนี้นะครับก็เป็นการอธิบายถึงการใช้ในสถานการณ์เป็นจริงเป็นยังไงนะครับ โดย recognize ของเราเนี่ยครับ เราก็มองไปว่า เราจะมองถึงตั้งแต่ การเนี่ยครับ การจดจำรูปแบบนะครับ ว่าเป็นยังไง รูปแบบที่ไหนที่ประสบความสำเร็จนะครับ รูปแบบแบบใดที่นำมาซึ่งขั้นตอนของการทดสอบ prototype แล้วประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่เรามองเป็น abstract คือเป็นนามธรรมนะครับ แล้วอธิบายถึงลักษณะทั่วๆไป แล้วก็การนำความรู้ที่มีทั้งหมดเนี่ยมาเชื่อมโยงกัน ตลอดจนขั้นตอนที่เรียกว่าอัลกอริทึมนะครับทำให้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์เรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสนนะครับ ก็อยู่รูปของ STEM plus R ครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับอาจารย์ ก่อนที่เราจะไปที่ judobot นะครับ แล้วเราไปใช้การจัดการเรียนการสอนยังไง เดี๋ยวผมจะแนะนำให้อาจารย์รู้จักว่า judobot คืออะไรก่อนครับ
Three, two, one, go. Oh! Three, two, one, go. Oh, nice job.
ครับอาจารย์ครับหลังจากที่อาจารย์ได้ดู การแข่งขันนะครับ judobot ใน ในการขั้นตอนการสร้างที่ผ่านมานะครับ อาจารย์เราก็จะมาดูว่าอุปกรณ์เราเป็นยังไงบ้างนะครับ อาจารย์อันดับแรกนะครับ ก็จะมีพวกสายสายยางนะครับ สายยางผมแนะนำว่าเป็นสายที่ใช้กับตู้ปลาจะง่ายกว่านะครับ ถ้าเกิดอาจารย์ใช้สายน้ำเกลือมันจะเล็กนะครับ แล้วก็มีหลอดฉีดยาครับอาจารย์ หลอดฉีดยาอาจารย์จะมีทั้งหมดสี่หลอดนะครับ และหลอดฉีดยาจะเป็นสองไซส์เพื่อเราจะได้สอนสูตรเรื่องของ เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เอ้ยไม่ใช่เรื่องไฮดรอลิกโทษที พูดเป็นอิเล็กทรอนิกส์อีกแล้วก็จะมีไม้ไอศครีมนะครับเนี่ยครับจะมีไม้ไอศครีมอ่าทั้งหมดเก้าอันนะครับ แล้วก็จะมี สายรัดนะครับ มีสายรัด cable tie นะครับสองเส้น แล้วก็มี รูปลูกเต๋านะครับ เป็นลูกเต๋าแล้วก็เจาะรูตรงกลางสามอันนะครับ แล้วก็มีเก้าอันเป็นลูกเต๋าคนละไซส์นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราเอามาใช้ทั้งหมด ถ้าเกิดอาจารย์หาไม่ได้นะครับ อาจารย์อาจารย์ลองใช้แผ่นยางครับ แผ่นยางแล้วก็มาตัด นะครับ เป็นรูปลูกเต๋าแล้วก็ใช้หัวแร้งนะครับ เจาะลงไปให้เป็นรูนะครับ เพื่อสำหรับเป็นช่องช่องสำหรับการทำเป็นตำแหน่งของ ของการหมุนนะครับตำแหน่งให้มันหมุนได้นะครับ แล้วก็มีตัวน็อตแหวน หนึ่งอันนะครับ อาจารย์ครับ อุปกรณ์นะครับ ขั้นแรกก็คือการสร้างฐาน judobot นะครับ วิธีการเชื่อมฐาน judobot นะครับ ฐานสี่อันนะครับ อาจารย์ อาจารย์ใช้ปืนกาวนะครับ ในการเชื่อม ถ้าเกิดได้ได้ฝึกปฏิบัติการจริงนะครับ ผมมีอุปกรณ์มาให้นะครับ แต่นี่เราคงได้ดูขั้นตอนการแล้วก็ไปสร้างกันเองนะครับ นะครับ แล้วสร้างฐานนะครับ อาจารย์จะอาจจะให้ฐานเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นมาก็ได้นะครับ คือการต่อมาอันนี้อาจารย์ต้องให้ไม้ไอศครีมนักเรียนเพิ่มไปนะครับ ให้ไม้ไอศครีมเพิ่มไปแล้วสร้างฐานออกมา แล้วก็ทำตำแหน่งของลูกเต๋านะครับ ล็อกฐานเอาไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อนนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งของแขนนะครับ เป็นแขนขึ้นมาเนี่ยครับ เป็นแขนตัวนี้ เป็นแขนตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับขาตรงนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมลูกเต๋าอีกสองลูกซึ่งเจาะรูไว้นะครับ ลูกเต๋าสองลูกเจาะรูไว้ให้มันสามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ อันนี้สามารถไปซ้ายไปขวาได้นะครับ ทีนี้ครับก็ใช้เหมือนเดิมครับ ก็มีการเชื่อมต่อนะครับตำแหน่งที่เชื่อมต่อทุกอันเราใช้ปืนกาวนะครับ ปืนกาวราคา ยี่สิบบาท แต่ผมแนะนำนะครับ อาจารย์ต้องทดสอบปืนกาวก่อน เพราะปืนกาวถ้าเกิดยิ่งราคาถูกยิ่งอันตรายนะครับ อาจจะระเบิดปุ้งปังใส่มือนักเรียนได้นะครับ ปัญหาก็คือเราต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนของเรานะครับ วงแหวนไปทำไงครับ ต่อไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อเสียบแกนลงมาให้สามารถหมุนได้นะฮะ หลังจากนั้นจะมีการอาจารย์อาจจะให้นักเรียนคำนวณขั้นตอนนะครับ ว่าใส่น้ำเข้าไปนะครับ ผมเคยเจอปัญหานะครับ นักเรียนไม่สามารถใส่น้ำเข้าไปในหลอดได้นะครับ อันนี้ก็ตลกเหมือนกันนะครับ ใส่น้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูปริมาณของน้ำ ที่อยู่ข้างในนะครับ น้ำนี่ทำหน้าที่คล้ายๆ กับเป็นของเหลว เป็นของทำหน้าที่เป็นของเหลวเหมือนไฮดรอลิกนะครับ แต่ก่อนที่เราจะสอนเนี่ยเราอาจจะสอนเรื่องการคำนวณเรื่องไฮดรอลิกนักเรียนไปก่อน เรื่องความดันนักเรียนไปก่อนในวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ในข้อมูลใส่เข้าไป พอได้ข้อมูลเข้าไปก็คือใช้ปริมาณน้ำเท่าไหร่ ปริมาตรน้ำเท่าไหร่ นะครับ กี่ซีซี กดลงไปปริมาตรน้ำจากฝั่งหนึ่งจาก syringe อันหนึ่งทำให้ปริมาตรน้ำอีกอันหนึ่งเปลี่ยนไปได้ อันนี้นะครับ อาจารย์อาจจะใช้ syringe สองขนาดที่ไม่เหมือนไม่เข้ากันนะครับ เพื่อนำไปเพื่อนำความรู้จากการเรียนรู้เรื่อง ไฮดรอลิกนะครับ ไฮดรอลิกมา สร้าง judobot ขึ้นมานะฮะ หลังนั้นมีการเชื่อมครับ อันนี้เราใช้อีกสองอันนะครับใช้ใช้เทปนะครับ ใช้เทปผูกติดกันให้ตัวของ syringe สามารถขึ้นลงได้ อันนี้จะเป็นการบอกการบังคับให้ทิศทางของแขนนั้นขึ้นลงนะครับ ทิศทางแขนนั้นขึ้นลง ส่วนตรงนี้จะทำหน้าที่ให้ไปซ้ายไปขวานะครับ เนี่ยครับ ให้มันสามารถเคลื่อนที่ไปซ้ายไปขวา แล้วส่วนนี้ก็จะขึ้นลงขึ้นลงนะครับ อันนี้ไปซ้ายไปขวานะครับ ซึ่งอาจารย์ได้เห็นคลิปการทดการแข่งขันประลองของฝรั่งในเบื้องต้นแล้วครับเนี่ยครับจะขึ้นลงได้ แล้วก็ไปซ้ายไปขวาได้นะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองดูคลิปประลองที่ผมไปจัดค่ายกันเป็นยังไงนะครับ
มาเลยครับ เอาแล้วครับ จดจดแล้วครับจดจดจดจ้องยังไงดียังไงดีจดจดจ้องจ้องเออมามาเออเอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่พ้นหลบได้ยังไง สิบห้าวินาที เอาเอา ยี่สิบวิ เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหไล่กล้องไป มาแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับ ไล่ไปไล่ไปเอ้ยไล่เขา สิบวินาทีสุดท้าย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้าสี่ สามสอง โอเคหมดเวลา หยุดหยุดหยุดปล่อยปล่อยมือปล่อยมือ ทีมสีน้ำเงินออกเยอะสุด อ่า
ครับอาจารย์ครับหลังจากที่อาจารย์ได้ดู การ แข่งขันนะครับ judobot ใน ในการขั้นตอนการสร้างที่ผ่านมานะครับ อาจารย์เราก็จะมาดูว่าอุปกรณ์เราเป็นยังไงบ้างนะครับ อาจารย์บอทเวอร์ชันสองครับ อาจารย์สามารถโหลด จาก คิว อาร์ Code นี่นะครับ เพื่อเข้าไปในการค้นหาในการเอาใบงานนะครับ ขั้นตอนการทำ judobot เวอร์ชันสองของแบบฝรั่งนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทำได้ง่ายกว่านะครับ อาจารย์อาจารย์จะเห็นว่าอุปกรณ์มันดูง่ายมากเลยนะครับ แต่ judobot เนี่ยแทนที่จะมางัดงัดกันนะครับ ก็จะเป็นการ เปลี่ยนให้ข้อมูลใหม่นะครับ นักเรียนก็จะปีรูปร่าง ต่างกันนะครับ แล้วแต่จะทำยังไงนะครับ อันนี้ก็ใช้ หลอดฉีดยาเหมือนเดิมนะฮะ ใช้หลอดใช้หลอดฉีดยาเหมือนเดิม ใช้คล้ายกันเหมือนเดิมครับ แต่นี้ไอ้แท่งเนี่ยครับ แท่งนี้แท่งตัวนี้นะครับ เป็นแท่งคล้ายๆกับเป็นพลาสติกนะครับ แล้วพอได้แท่งตัวนี้นะครับ เป็นพลาสติกเนี่ย ซึ่งมันเจาะรูแล้วเราสามารถ ใช้แทนไม้ไอศครีมได้นะครับ อาจารย์ ส่วนไม้ตรงนี้ครับ อาจารย์ ไม้นี้อาจารย์สามารถซื้อจากในร้าน ในร้านขายเครื่องเขียนนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ฝีมือนะครับ มีขนาดสามารถ ใส่เข้าไปในช่องได้พอดีเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ก็สามารถลดขั้นตอนเราได้นะครับ เนี่ยครับ ใช้ไม้ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วไอ้ตัวนี้ครับ ตัวแท่งที่เป็นรูๆเนี่ยครับ สามารถนำไปใช้ในการทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ ออกแบบเชิงวิศวกรรมอย่างอื่นได้อีกนะครับ ทีนี้ เนี่ยครับ ใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้แล้วมาตัด ใช้ใช้ตัดธรรมดานะครับ แล้วเชื่อมต่อทำเป็นฐานได้เลย ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ อยู่ใน คิว อาร์ code เดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ code ตอนท้ายให้ดูอีกทีนะครับ อยู่ใน คิว อาร์ code อีกแล้วนะครับ อาจารย์สามารถโหลดใน คิว อาร์ code แล้วเก็บข้อมูลไปนะครับ แล้วก็เอาไปทำการทดลองนะครับ ไปออกแบบ judobot โดยใช้รูปแบบแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ปัญหาก็คือไอ้แท่งแบบนี้ไปหาซื้อที่ไหนนะครับอ่า อาจารย์สามารถไปซื้อ อันนี้ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะ อาจารย์สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจตัวนี้ครับ Absorbtech นะครับ Absorbtech จะมีเป็นแท่งพลาสติกแบบนี้ครับ ซึ่งเจาะรูไว้แล้วนะครับนำเข้านะครับ อาจารย์ติดต่อเข้าไปนะครับ หรืออาจารย์จะไปซื้อเองนะครับ มีแผนที่ให้เสร็จเลยนะครับ Absorbtech จำกัดนะครับ อาจารย์ติดต่อเข้าไปเบอร์โทรตามนี้นะครับ หรืออาจารย์จะ add ไลน์เข้าไปเพื่อซื้อของในการทำ judobot นะก็ได้นะครับ อาจารย์ครับอาจารย์ขั้นตอนของ judobot นะครับ จะเป็นตามนี้นะครับ อาจารย์จะเห็นว่า โหลดข้อมูลไป ทีนี้พออาจารย์สร้าง judobot มานะครับ ให้นักเรียนสร้าง judobot แล้วก็มาประลองกันในการออกแบบขั้นตอน STEM ตามที่ STEM plus R นะครับ ก็สามารถทำให้การจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ของอาจารย์นะครับ ประสบความสำเร็จและสนุกในการเรียนรู้ด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของการอธิบายขั้นตอนและการฝึกปฏิบัติการอาจารย์ต้องไปลองทำดูนะครับ การทดลอง เป็นการการทดลองในค่ายนะครับ ค่ายอย่างที่ผมเคยบอกว่าค่ายเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับ นักเรียนอาจารย์อย่าลืมว่าการมาเข้าค่ายแค่ครั้งสองครั้งจะให้นักเรียนเรียนเก่งเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนได้เข้าค่ายและเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนวิทยาศาสตร์ดีขึ้นและชอบเรียนวิทยาศาสตร์ถือว่าการเข้าค่ายนั้นประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับ